เกี่ยวกับอะไรคะ
โอ้ผมมาทำงานก่อสร้าง กับช่างอำนาจครับการโยธาที่ชุมพร
อืม
แต่มีหลายคนครับอยู่ชุมพรเนี่ยผมกล้าเอาหน้าเข้าไป มีคนอยู่ที่ที่หนองใหญ่นี่แหละเขาทำด้วยกันอยู่
อ๋อหมายถึงว่า
มาไปได้เลยเหลือพม่าอีกคนหนึ่งสองคนอยู่
อ๋อมีพม่าอยู่
แต่อีกคนหนึ่งมันมีบัตรมันอยู่เป็นสิบปีแล้วไอ้นี่ไม่มีบัตรแต่ก็หลอกให้มันใช้ไปเรื่อย
อืม
บอกให้วันละร้อยสองร้อยห้าร้อย
อืมก็คือจ่ายแล้วก็คือจบในแต่ละวัน
อ่าประมาณนั้นก็หลอกว่าจะให้วันนี้นั้นจะทำบัตรให้ไอ้สุดท้ายพวกพม่ารามันชุดนี้ที่ที่มันที่มันหนีกันนะประมาณเกือบยี่สิบคนนะที่เขาหลอกมามันก็หนีหมดเหลืออยู่คนเดียว
คือณปัจจุบันเนี้ยพี่ไม่ได้ทำงานกับที่คนที่จ้างคนนี้แล้วใช่ไหม
ก็เพิ่งออกนี่เพิ่งเพิ่งหยุดเนี่ยผมก็มาจากชวีลงไป
ค่ะ สวีนี่งานแกไหมคะ
ครับของแกครับ
งานแกเหมือนกัน
ครับงานแกเหมือนกันที่ไอ้นั่นอบตคน อบตคนชวี นี่มันขึ้นชวีหรือเปล่าไม่รู้
มาทำงานในหน้าที่
ครับทั้งขับรถด้วยขับรถตอนนั้นคือแบบ
พนักงานขับรถ
อ่าขับรถด้วย
รับส่งคนงานนะคะ
อ่าด้วยครับ
ให้กับ นายจ้างด้วยนะ
นายจ้าง ครับใช่ รถส่วนตัวเองผมก็ยังขับให้เลย เอาจริงๆนะ
อืม
ใช่ผมเนี่ยเอารถไปส่งที่เมืองกาญไปเอารถที่กรุงเทพโอ้โหผมอะเสี่ยงตายขนาดไหน
สิ่งนี้นะคะ
ตังค์ไม่ได้สักบาท โรงเรียนเงินทองแกก็บอกว่าไม่ได้อีก
อืม
ไปทำถนนที่ปากน้ำชุมพรเนี่ยไอ้ที่เนี่ยที่ที่ไอ้อะไรเรือนจำนี่ก็บอกไม่ได้
อ๋อ
ไปทำไอ้ฟุตบาทนะ
ค่ะ
แกก็บอกไม่ได้เขาโกงอีกไอ้ตรงนี้เขาก็บอกโกงอีกมันเป็นอย่างนั้นครับ อืม
อืมก็คือโดนมาหลายครั้งแล้ว
ใช่แต่เราก็ยังทนเออยังเชื่อแก
ค่ะ
จนจนจนมารู้ที่นายทุนเขาเอาคนงานเขาเข้ามา
ค่ะ
ที่อยู่ที่คนนะโรงเรียนคนศูนย์เล็กคน
ค่ะ
ผมถึงได้รู้ว่าโอ้ พี่อำนาจนะไม่ใช่ ช่างอำนาจเนี่ยแกได้ตลอดแต่แกมาหลอกพวกเราว่าไม่ได้เงินแกเนี่ยอยู่กับแกหลายล้านนะ
อืม อืม อื
หลายล้านเลยก็
มค่ะ ก็คือคือค่าแรงของเราเหยียบแกเยอะเลยตอนนี้
ก็ไม่ เยอะมันก็ไม่เยอะหรอกครับเงินนับหมื่นนับแสนมันไม่เยอะแต่สำหรับเรามันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะเราไม่มีสำหรับคนอื่นอาจจะไม่เยอะนะ
อืม ค่ะ
ครับ อืมมันเป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้ช่วยนะครับเนี่ยอย่างนั้นก็ดำเนินคดีก็ด้วยเอานะ ถึงไม่ได้ตังค์ก็เอาเข้าคุกให้ทีแค่นั้นแหละผมก็พอใจครับผมไม่นั่นหรอกผมไปหาใหม่ก็ได้ตังค์ไม่ยากหรอกครับ
ค่ะ ค่ะก็คือตอนนี้ก็คือเราไม่อยากให้เราเป็นคนที่เอ่อโดนถูกหลอกแค่คนเดียวอืม
อ่า อ่า ครับใช่ใช่ใช่แล้วพวกเนี่ยผมเป็นคนไทยครับ
ค่ะ
โอ้โหมันสุดๆนะคนไทยหลอกคนไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมบอกเลยว่าโอ้ มันโคตรเจ็บใจนะ อ่ะ ถ้าเป็นเมื่อป่าเมืองเถื่อนแบบเมื่อก่อนคอมมิวนิสต์แถวบ้านผมอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะคือตอนนี้ก็คืออยากจะให้เอ่อนาย
อ่า
นายจ้าง
ครับนายจ้างเนี่ยมาชดใช้ครับใช่ครับไอ้คนครับ
นะคะออกมารับผิดชอบ ชดใช้เงินเงินที่เราได้ทำไปถูกไหมคะ
ครับครับคนอื่นด้วยครับ
ค่ะ
คนอื่นด้วยนะไม่ใช่แต่ผมนะ
ค่ะ
คนอื่นเคลียร์ให้เขาด้วยครับ อ่า
อืมค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็เคลียร์ให้คนต่างด้าวครับพม่ารามันนะด้วยครับมันไปหลอกพวกมันนะ
อืมยังมีพม่าอีกหลายคนใช่ไหมคะ
ใช่ก็โดนหลอกพวกมันก็หนีไป ก็มันเหลืออยู่น่าจะเหลือคนสองคนนี่แหละที่อยู่กับเขาอยู่ก็ก็หลอกไปนี่แหละหลอกใช้เขาไปก็ให้กินไปเพราะว่าพม่ารามันมันไม่มีทางสู้อ่ะ
อืม อืม ค่ะ
เขาจะไปสู้ไงเขามาเข้ามาอย่างนี้เขาก็กลัวโดนจับใช่ไหมล่ะ อ่าเขามันเป็นอย่างนั้นที่เขาไม่สู้อ่ะ
หมดพูดพูดพูดไม่ได้แล้วมันพอพูดคำนี้กูจะตายแล้วกูไม่มีอะไรจะแดก
แล้วมึงจะเอามาเอาอะไรกับกูพวกมึง
เอาแล้วแล้วแล้วก็มีลูกน้องทั้งหมดกี่คนคะ
ใช่คุณ คุณคุณได้หรือไม่ได้มันก็ไม่เกี่ยวกับลูกน้องรายวันอยู่แล้วไง
โอ้มันก็รวมมากับพม่าชุด สุดท้ายนี่ก็สามสิบกว่านะ
เวลาคุณได้คุณไม่ใช่ไหมลูกน้องราย
สามสิบกว่าคนแล้ว
ใช่
วัน
แต่ใช้งานเขาแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์
ใช่ ใช่พม่านั่นก็โดน
คิด คิดง่ายๆนะขนาดร้านค้าเขาสามแสนเจ็ดร้านค้าเนี่ย
คงคงคงเหลือนะ
ครับยังไม่จ่ายเขา
คงเหลือ
คือเราเราไปติดร้านค้า
ไม่
แล้วทีนี้เขาหักเงินเราจะบอกว่าจะไปให้
ครับครับ
ใช่
ร้านค้า
ครับแต่ไม่ไม่
แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ยอมไม่ยอมให้คนเป็นหนี้
ไม่ไม่
ไม่
ครับ
สามแสน
สามแสนเจ็ด
ป้า
แล้วร้านดาวเรืองก็โดนเลยอยู่ท่าแซะท่าเกือบ
เหรอ
ไม่ใช่ร้านเอาร้าน
ร้าน จริงมันแกแบบหลอกยิ่งกว่าผี
อยู่อยู่
เออ
อยู่ไอ
แม่กับลูกนะคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้
อยู่สวีอบต อบตคนก็ทั้งทั้งสองล้านล้านล้านเข้าแกไปบอกว่าให้น้องเซ็นนะครับไปบอกเขาแล้วทีนี้ ไม่จ่ายเขา
เออไม่ใจครับ
แล้วไม่รับผิดชอบ
หักหักหักตังค์ไปแต่ไม่ยอมไปจ่าย
อ่าเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวผมพาไปที่ร้านแกเลยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ได้ได้
ใกล้ๆนี่ร้านร้านเยอะๆจะเป็นเลย
แกบอกแบบนี้เลยแกบอกว่าเดี๋ยวตายไปก่อนไปนำไม่ได้เดี๋ยวก็
ครับสวัสดีครับพี่มามาทำงานที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนานหรือยัง ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปีกว่าแล้วครับปีกับไอ
ปีกว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่พอจะ
ตั้งแต่ ปีที่แล้วครับวันที่หนึ่งมกรา
หนึ่งมกราอ่าฮะ
อ่า หนึ่งมกราหกหก
แล้ว ครับผมแล้วมาทำงานอะไรที่ชุมพรนี้
มาทำงานเนี่ยก่อสร้างนะครับ
อืมทำงานก่อสร้าง
ครับ
ครับก่อสร้างก็เป็นช่างฝีมือใช่ไหมค่าแรงวันเท่าไหร่
วันละห้าร้อย
อ่าวันละห้าร้อยแล้วเป็นช่างอะไรอ่ะ ช่างปูนช่างไม้ช่าง หรือ
ช่างมันมันมันทั้งรวมอะครับบางวันเนี่ย
ทุกช่าง อืม
บางวันก็ไปทำเหล็กบางวันก็ทำปูนบางวันก็ทำไม้
อืมครับผมทำได้ทำได้ทุกหมด
แล้วแต่เขาจะสั่ง ครับ
แล้ว มีความเดือดร้อนยังไง
เดือดร้อนคือคือหนึ่งคือในในจ้างในจ้างบริษัทเนี่ยเขาไม่ไม่จ่ายค่าแรงให้
อืม
อ่า
ครับ
ไม่ไม่จ่ายค่าแรงให้ตามไปที่ที่สัญญากันไว้ว่าสิ้นวิกใช่ไหม
ครับ
สิ้นวิกเออ สิ้นวิกมันจะมันจะเท่ากับเจ็ดพันห้าต่อวิกถ้าไม่หยุดอ่ะเท่ากับสิบห้าวันอ่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้ถ้าถ้าเต็มวิกมันเท่ากับเต็มเดือนคือหมื่นห้า
ครับ
อ่า
อืม
ช่วงแรกๆก็เอ่อ ก็จ่ายถึงเดือนประมาณมีนาเดี๋ยวจ่ายอยู่แล้วหลังจากนั้นมาก็หายไปหายไปเลย
ครับ
หายหายไปแล้วมีแต่ยอด
อืม
ยอดสุดท้ายคือเดือน เอ่อ ธันวาเอ้ยเดือนตุลาวันที่สิบหกธันวาเอ่อส่งยอดมาให้แต่ว่าทางทางบริษัทเขาค้างผม
อืม
ค้างไป เก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาท
อืม
หลังจากนั้นมาไม่มีการติดต่อเลยมีแต่สั่งให้ทำงานอย่างเดียว
อืม
มีกันเบิกก็เออสิบวันสิบห้าวันเบิกได้สองร้อยสามร้อย
อืม
แล้วก็ให้ไปเซ็นกับข้าวตามที่ร้านที่เขาบอกไว้ให้เซ็นน่ะ
อืม อืม
คือ เซ็นตามร้านน่ะ
อืม
นั่นแหละหลังจากนั้นแล้วไม่
แล้วก็ สรุปสรุปสรุปยอดที่ว่าค้างชำระประมาณเท่าไหร่ครับ
ของผมมันตกไปประมาณสักเก้าหมื่นแล้วครับ
อืมเก้าหมื่นกว่าบาทนะ แล้วพี่เดินทางมาจากไหนนี่เป็นคนที่ไหนเอ่ย
เป็นคนสกลนครครับ
อ๋อเดินทางมาจากสกลนครมาทำที่ชุมพร
ครับ
ครับผม แล้วมาทำที่นี่ได้ นานหรือยังกี่ปีแล้ว
สามปีนี้แหละครับมาปีหกห้า
อืม
วันที่ยี่สิบสี่
อืม
พฤษภาปีหกห้า
อืม
มาวันแรก
อืม แต่ก็เพิ่งจะมาเริ่มค้างชำระเมื่อ
คือเริ่มค้างชำระตั้งแต่เดือนมีนาปีหกหก
อืม
ยาวมาถึงปัจจุบันนี้เลย
โดนไปกี่คนคะ
อืม
โดนโดนไปหมดแล้วครับ โดนหมด
มีมีเพื่อนช่างโดน โกงค่าแรงแบบนี้เยอะไหม
โดน
พม่าด้วยพม่าด้วยบอกเขา
มีกี่คนประมาณ
มีอยู่อยู่ไอ อยู่ อะไรนะไอ้ตายุนกับไอ้ยาวนะ
เยอะเยอะกว่าคนไทยกับคนพม่าด้วยคน
เยอะกว่าสองคน
อืม
พม่าก็สิบห้า
เฉพาะคนไทยนะ ที่โดนนะ
บอกเขาด้วย
ทั้งไทยทั้งพม่าเลย
อ่ะคนพม่าประมาณสิบเจ็ดคน
อืม
พม่าสิบเจ็ดแล้วไทย
ไทยก็ประมาณนั้นแหละสิบเจ็ดเหมือนกันสิบเจ็ดสิบแปด
สามสิบกว่าคนเอา
ครับสามสิบกว่าคนใช่รวม
ครับ เพราะ
สามสามสิบกว่าคนนะนะ
ครับแรง
เขาทำไมไม่รวมตัวประท้วงกันนะคะ
อย่างพม่ารามันนี่เขาก็ไม่มีบัตรมี
ครับ
อ๋อ
อะไรเขา
ครับแล้ว
ใช่
ว่าเขาไม่ได้นะ
แล้ววันนี้ อยากจะร้องยังไงให้กับ นายจ้าง
อยากจะร้องให้เขาจ่ายค่าแรงที่ค้างว่าเออ อยากให้เขาร้องให้เขาจ่ายค่าแรงที่ค้างเพราะว่าผมก็มีภาระต้อง ต้องใช้ลูกเมียทางบ้านก็ เขาก็ต้องมาอยู่นี่จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เพราะว่าเออ
ตังค์ไม่มี
ไม่มีคนหนึ่งไม่มีตังค์
ครับ
ก็ถึงมีตังค์เออมันก็ กลับไปมันก็ ไม่ได้
อืม
มันต้องกลับต้องมีเงินเพราะ ต้องมีเงิน พอ ให้พอใช้จึงกลับได้
เป็นเงินของเรานี่เนาะมันเงินของเรา
ครับตามตามสิทธิ์ควรจะได้
อ่าใช่เป็นเงินของเรา
เพราะเงินพึงได้ของเราได้เราทำงานนะ ทำงานทำทำตลอดไม่ค่อยหยุดออกงานนะไม่ค่อยหยุดเพราะว่าเขา มีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวเสร็จตัวนี้ก็จ่ายเดี๋ยวเสร็จตัวนี้ก็จ่ายใช่ไหมเร่งเร่งเร่งทำมาเดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว
หลอกให้เราทำโออยู่นะบอกเขา
เออทำมุนห้าหกหลังแล้วยังไม่ได้ตังค์ตั้งตั้งเนี่ย
แต่ไม่ได้บอกเขาเลยว่าหลอกให้เราทำโอแต่ไม่ได้หรอกโอน่ะ
เนี่ย
จ้างเนาะ ตั้งแต่เดือนมิถุนามิถุนายนจนถึงจนถึงพฤษภามิถุนายนสองห้าหกหกจนถึงพฤษภาสองห้า
ค่ะ
จนถึงเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้เอ่อค่าจ้างของคุณมันจะมีที่รวมกันก็คือหนึ่งค่าจ้างที่เป็นค่าจ้างรายวันวันละห้าร้อยบาท
ครับ
นายจ้างจ่ายให้บ้างวันละหนึ่งร้อยถึงสองร้อย
ครับ
บาทและบางในส่วนที่เหลือยังไม่จ่าย
ครับผม
จะเอ่อเงินที่คุณชี้แจงมาเมื่อกี้ที่จะหักก็คือหนึ่งค่าจ้างที่นายจ้างจ่ายไปแล้ว
ครับ
สองก็คือเงินที่เป็นค่ากับข้าวที่คุณไปเอาที่ร้านค้า และมันจะต้องมีเงินยอดที่เหลือที่ที่ลูกจ้างมาร้องวันนี้ก็คือค่าจ้างค้างจ่ายที่นายจ้างไม่จ่ายให้คือวันยอดที่เหลือถูกไหม
ครับผม
เอ่อขั้นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะคะก็คือเราเอ่อรับคำร้องลูกจ้างวันนี้นะคะแล้วก็จะส่งหนังสือให้ลูกจ้างนายจ้างทราบภายในจะต้องออกจากเจ้าหน้าที่ภายในสามวันนะคะ
อืม
ครับผม
ส่งหนังสือไปแจ้งให้นายจ้างมาให้ข้อเท็จจริงนะคะเขาก็จะเอาเอกสารหลักฐานต่างๆมาค้านกับ
ครับ ครับ
ข้อมูลของลูกจ้าง
ครับผม
ทีนี้หลังจากนั้นพนักงานตรวจแรงงานก็จะวินิจฉัยถ้าข้อมูลของนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยมีค้านกันนะคะก็พนักงานตรวจแรงงานก็จะ เชิญลูกจ้างมาให้ข้อข้อเท็จจริงเพิ่มนะคะในส่วนนี้ก็ให้ให้ข้อเท็จจริงเพิ่มหรือว่าถ้าเออของพอลูกจ้างมาให้ข้อเท็จจริงเพิ่มแล้วมันค้านกับตัวนายจ้างก็อาจจะเชิญนายจ้างมาให้ข้อเท็จจริงหนึ่งครั้งนะคะเพื่อเพื่อ แล้วพนักงานก็จะวินิจฉัยโดยดูจากพยานหลักฐานปากพยานบุคคลพยานเอกสารนะคะแล้วก็พยานรอบรอบข้างทั้งหลายนะคะหลังจากนั้นก็จะดำเนินการออกคำสั่ง นะคะถ้าถ้าตกลงกันไม่ได้ว่านายจ้างไม่ยินยอมจ่ายค่าจ้างก็คือการตกลงกันเนี่ยพนักงานตรวจแรงงานไม่สามารถจะคุยได้ เราจะออกได้อย่างเดียวก็คือออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติหรือว่าออกคำสั่งไม่ให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างก็ตรงนี้ก็อยู่ที่พยานหลักฐาน
ครับ
เออขั้นการดำเนินการนะคะก็ภายในเก้าสิบวันเนาะก็คือพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดหกสิบวันและออกคำสั่งภายในหกสิบวันเออนายจ้างดำเนินการ นายเออส่งไปให้นายจ้างแล้วนายจ้างมันจะต้องมีนายจ้างต้องปฏิบัติภายในเก้าสิบเออสามสิบวันก็เป็นเก้าสิบวันพอดีนะคะเก้าสิบวันพอหลังจากนั้นนะคะก็คือถ้านายจ้างไม่ปฏิบัติตาม
ครับผม
คำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยก็คือจะส่งเอ่อให้นิติกรเพื่อดำเนินคดีนายจ้างต่อไป ในขั้นตอนนี้แล้วก็เออเดี๋ยวมันจะมีว่าถ้าพอพนักงานตรวจแรงงานออกคำสั่งแล้วเนี่ยลูกจ้างสามารถที่จะ ขอเรียกเงินกองทุนได้นะคะเออขอขอขอใช้สิทธิ์เงินกองทุนแต่พี่ไม่ไม่รู้ว่าค่าจ้างเนี่ยมันจะใช้ยอดเงินเท่าไหร่คือตอนนี้ยังไม่ได้ดูเอกสารเนาะแต่ชี้ชี้แจงให้ก่อนว่านายจ้างมีเออลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะขอ
อ๋อ
เงินกองทุนในในส่วนของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเนาะเงินค่าจ้างรู้สึกจะได้อยู่แหละตรงนี้นะคะ เนาะ